วันนี้นะคะนกอยู่ที่ Medistem ค่ะ แล้วคนที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเทรนด์ใหม่ๆนะคะของอาหารในวันนี้ก็คืออาจารย์สมนึกสิริพานทองค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้นะคะถ้าว่านกไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยถ้าผ่านตรงที่เป็นไข่ไก่เนี่ยนอกจากจะมีไข่ออร์แกนิก มีไข่ที่มีโอเมก้าสาม มี ดี เอช เอ ดี พี เอ แต่ในอนาคตอันใกล้เราจะได้ยินไข่ TOCO
ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> มันคืออะไรคะอาจารย์
<chuckles> ครับ ก็คือแนวคิดที่ว่าปัจจุบันนี้คนสนใจเรื่อง superfood ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็มีเมล็ดเจีย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีคีนัวใช่ไหมครับ
ค่ะ
เรามีพวกเบอร์รี่ต่างๆ เรามีอะโวคาโด
ค่ะ
ซึ่งเป็นสารอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก แล้วก็มี
ค่ะ
benefit หรือประโยชน์ต่อสุขภาพ ทีนี้ผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ทำยังไงนะ คือประเทศไทยนะมันมีข้าวใช่ไหมครับทีนี้ทำไงที่จะให้ข้าวเนี่ยแปรอะไรก็ตามให้กลายมาเป็น
ค่ะ
superfood ให้ได้
ค่ะ
ทีนี้เราก็มองว่าไข่เนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศที่ผลิตไข่ได้เยอะ เราส่งไข่ไปฮ่องกงวันละล้านฟองใช่ไหมครับแต่ว่าก็เป็นอาหารทั่วๆไป
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ปรากฏว่าไข่เนี่ยก็เป็นอาหารซึ่งก็ยังเป็นบวกๆลบๆ บางคนก็บอกว่าถ้ากินมากมันก็อาจจะมีผลทำให้เกิดคอเลสเตอรอลสูง
ค่ะ
เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าไม่กินเลยใช่ไหมครับ ก็อาจจะทำให้มีสารอาหารที่จะบำรุงสมอง บำรุงร่างกาย ขาดโปรตีนใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าไข่มันก็เอ๊ะมันเหมือนกับบวกบวกลบๆ ทีนี้ถ้าเราแก้ปัญหาตรงที่ว่าได้โปรตีนได้สารอาหารที่ครบถ้วนจากไข่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าไม่เป็นโรคหัวใจอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นคำตอบ
คือตัดความกลัวเรื่องนี้ไปเลย
ไปเลย
แล้วก็เปลี่ยนใหม่คิดใหม่เลยว่ากินไข่แล้ว
สุขภาพดีซะด้วยซ้ำ
สุขภาพดีขึ้นด้วยซ้ำ
ดีทั้งต่อสมองดีทั้งต่อหัวใจใช่ไหมครับทีนี้คำตอบมันก็คือว่าในข้าวเนี่ยมันจะสาร
ค่ะ
Tocotrienol ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะแปลได้ไหม เช่นแม่ไก่เนี่ย
ค่ะ
แทนที่จะกินอาหารปกติ แล้วก็อาจจะให้ทาน Tocotrienol สุดท้ายถ้า Tocotrienol เนี่ยไปอยู่ที่ไข่ เมื่อไข่ออกมาปุ๊บ มันก็จะส่วนที่เป็นคอเลสเตอรอลก็เป็น แต่ถ้าเป็น
ค่ะ
TOCO ก็คือก็ไม่ติดหัวใจอยู่ดีจริงไหมครับ
แล้วอย่างนี้เอ่อในเนื้อแม่ไก่ตัวนั้นที่ออกไข่ก็มี TOCO ด้วยค่ะ
ก็มี TOCO เหมือนกันแม้แต่เนื้อมันก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ที่เราสนใจไข่ เพราะว่าเป็นอาหารซึ่งสามารถที่จะ
ค่ะ
ง่าย
ค่ะ
และก็สามารถที่จะผลิตในครัวเรือนได้ใช่ไหมครับ
แล้วในเรื่องของวัตถุดิบที่มีมากมายเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเกษตรกรหรือคนที่เลี้ยงเลี้ยงไก่เนี่ยอยากจะเลี้ยงไก่ที่ออกไข่อย่างนี้เนี่ย
นะครับ
ต้นทุนแน่นอนมันก็จะไม่โหดเหมือนกับอื่นๆค่ะ
ไม่ได้โหดมากใช่ไหมครับใช่ครับ มันก็เป็นแค่ส่วนเล็กๆน้อยๆจากกระบวนการเลี้ยงไก่ทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันนี้ทางกระทรวงเกษตรเนี่ยได้ทำมาตรฐานการเลี้ยงไก่ที่เป็นอินทรีย์นะครับว่าอันที่หนึ่งคืออาหารที่ให้ไก่กินเนี่ยอย่างน้อยก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นอาหารเป็นอินทรีย์ แต่ว่ามันก็จำเป็นต้องปนสารอื่นเข้าไปบ้าง เพื่อให้ไก่เจริญเติบโตที่ดีใช่ไหมครับ อันที่สองนะครับ
ค่ะ
สุขภาพจิตแม่ไก่
ค่ะ
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวโรงเรือนเนี่ย
อืม
โรงเรือนเนี่ยบอกว่าถ้าหนึ่งตารางเมตรที่สร้างโรงเรือนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ให้ให้ต้องมีที่ให้แม่ไก่เกาะได้แค่สี่ตัว
ค่ะ
ในขณะที่ถ้าเป็นเลี้ยงไก่แบบอุตสาหกรรมเขาเรียกเป็นแบตเตอรี่เคยเห็นไหมครับ ก็คือซอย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 อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันเข้าใจไหมครับ แต่ว่าในขณะนี้ไก่จะมีความสุขมากเพราะว่า
ค่ะ
มีที่ให้คุยกันเล่น แล้วก็สุดท้ายก็จะต้องมีโรงเรือนให้ไก่มาวิ่งเล่นตามธรรมชาติ
ค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
ต้องมีพื้นที่ให้เขาวิ่งเล่นน่ะ สี่ ตารางเมตรต่อ หนึ่ง ตัว
ค่ะอันอันนี้ถือว่าเป็น
เห็นไหม
standard free range หรือยังคะ
เป็น Free Range ที่ทาง
ค่ะ
เอ่อ หมายความว่าทางกระทรวงเกษตรได้กำหนดว่าต้องเป็นแบบนี้นะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าไม่ได้แบบนี้ คือสุขภาพจิตแม่ไก่มันจะไม่ดี เข้าใจใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมว่าตอนนี้คือประเทศไทยเริ่ม เริ่มมาแล้ว แต่นี้ปัญหาใหญ่ที่เราเจอไม่น่าเชื่อเลยนะครับ คือว่าไข่ลูกเล็ก
ค่ะ อา
เออ แสดงว่าการที่ไข่ลูกใหญ่เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นเพราะต้องไปเร่งมันไงครับ เออทำไมผู้บริโภคจะยอมรับว่าไข่ลูกเล็กเอาหรือไม่เอา
อืม ค่ะอืม
เออ นี่กลายเป็นเรื่องที่ ผมก็เพิ่งเข้าใจใช่ไหมครับ
แต่จริงๆอะไรที่เป็นเกษตรอินทรีย์หรือตามธรรมชาตินะอาจารย์มันบางทีอาจจะดูแคระแกนบิดๆเบี้ยวๆบ้างแต่ว่ารสชาติอะ
มันจะเล็กๆเออ แล้ว แล้วแล้วแปลกไม่ใช่รสชาตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไข่มันไม่มีสี มันจะเป็นสีเหลือง
อ๋อ ค่ะ
ไข่สีส้มเป็นไข่ใส่สีนะครับ
ส้มแบบไข่เป็ดอะเป็ดคือธรรมชาติ
ใช่ แต่ว่าไข่ไก่สีส้ม
ไข่ไก่มันจะไม่ไข่
ให้กินสารสี
อืม
โอ้โฮ เราก็งงตาตายแล้วว่าปัจจุบันนี้การปรุงแต่ง
ค่ะ
แม้แต่ไข่ก็ปรุงแต่งครับ
วันนี้นะคะนอกจากจะรู้ว่าไข่ TOCO กำลังจะถือกำเนิดขึ้นนะคะเป็นไข่ที่แบบว่าช่วยให้หลอดเลือด non-stick นะคะหัวใจดีขึ้นนะคะเอ่อคอเลสเตอรอลไม่เกาะแล้วเนี่ยเรายังได้ความรู้ที่นกว่ามากกว่าความรู้ในเรื่องของเกษตรอินทรีย์คืออะไรยังไงแต่ความรู้ที่ไปถึงจุดที่ว่าเห็นคุณค่าให้กำลังใจให้การ support แล้วก็ไม่เรียกร้องให้ให้เกษตรกรเราอะ
<chuckles> ครับ หัวใจดีขึ้นครับ ๆใช่ครับครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องแบบไม่มีทางเลือกนอกจากต้องปั๊มปั๊มปั๊มออกมาเออ
ต้องเพอร์เฟกต์ต้องเพอร์เฟกต์ปั๊ม ๆ ๆใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่านั้นเนี่ยเราจะโอกาสที่จะได้ของของของดีมีคุณค่าดั่งเพชรเนี่ยมันมันมันเป็นไปไม่ได้
ครับ มันเป็นไปไม่ได้ ใช่ครับๆ <chuckles> ครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ได้ความรู้แล้วก็ได้ข้อคิดมากมายเลยนะคะขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ครับ ได้ครับขอบคุณครับสวัส
Health Society สุขภาพดีเข้าเส้น